ฉันอยู่ในโลกที่ใครโกหกตาจะขยิบ
แต่งงานกับผมนะครับ ผมรักคุณ
ฮะนี่คุณโกหกนี่
นี่มันกี่โมงแล้ว ทำไมถึงมาทำงานสาย
เอาไงดี ถ้าเราโกหก หัวหน้าต้องรู้แน่ๆ เออคือพอดีฉันเผือกเรื่องชาวบ้านอยู่อะค่ะเลยมาทำงานสาย
ตาไม่ขยิบจริงๆด้วย แสดงว่าพูดความจริง
งั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เดี๋ยว เธอคิดว่าเหตุผลโง่ๆแบบนี้จะทำให้เธอรอดเหรอ ฉันไล่เธอออก
เออเดี๋ยวสิคะหัวหน้า
ฉันไล่เธอออกก็ไม่ใช่เหรอ ทำไมยังไม่เก็บของออกไปอีก
หัวหน้าไล่ฉันออกไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมฉันจะไล่เธอออกไม่ได้
เพราะว่าฉันเป็นลูกสาวประธานบริษัท
เธอยังมาโกหกเลยว่าท่านประธานไม่มีลูกสาว <laughs> ทำไมตาเธอไม่ขยิบหรือว่าเธอจะพูดความจริง
รู้อย่างนี้แล้วยังจะไล่ฉันออกอยู่ไหมล่ะคะ
ผมไม่กล้าไล่ลูกประธานออกหรอกครับ
ได้ผล หัวหน้าเชื่อสนิทใจเลย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยยายใหม่ทำไมคุณถึงย้ายโต๊ะทำงานไปอยู่ในห้องหัวหน้า
เรื่องมันยาวอ่ะเนทไว้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ
ได้ครับ ถ้างั้นเรากลับบ้านกันเลยนะ เดี๋ยวผมกลับไปต้มมาม่าให้กิน
ต่อไปเราไม่ต้องต้มมาม่าแล้วนะ เพราะฉันมีวิธีทำให้เรารวยแล้ว
น้ำวิเศษงั้นเหรอ มันจะดีเหรอยายไหม ถ้าคนจับได้ว่าเราหลอกขายน้ำเนี่ย เราซวยแน่ๆเลยอะ
คอยดูละกัน เล่เข้ามาค่ะ เล่เข้ามา น้ำวิเศษกินแล้วผอมสวยหุ่นดีเสียงใสค่ะ
กินแล้วหุ่นดีจริงเหรอคะ
จริงค่ะ เห็นผลทันตาเลยค่ะ
เฮ้ย ตาไม่ขยิบแสดงว่าพูดจริง
นอกจากกินแล้วเสียงดีมันจะช่วยให้ฉันหายพูดเนอร์ไหมคะ
กินแล้วหายพูดเหน่อแน่นอนค่ะ
เฮ้ย เขาพูดจริงๆด้วย ตาไม่ขยิบเลย ถ้าอย่างนั้นพวกฉันสองคนเหมาหมดเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
นี่ค่ะ
เออ มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะทำไมคุณพูดโกหก แล้วตาคุณไม่ขยิบเลย
ที่ตาฉันไม่ขยิบก็เพราะว่า คุณหมอคะ ฉีดโบท็อกซ์กับคุณหมอ หน้าตึงจริงๆใช่ไหมคะ
จริงสิครับ ดูจากหน้าหมอได้เลย
เอ่อ ตึงจนไม่รู้ว่าจริงหรือโกหกเลยค่ะ
แล้วคนไข้อยากจะฉีดตรงไหนล่ะ
กล้ามเนื้อตาค่ะ
เดี๋ยวหมอจัดให้
ที่แท้เพราะว่าคุณฉีดโบท็อกซ์มานี่เอง
ไปกันเถอะ พรุ่งนี้เราจะเอาน้ำเปล่ามาหลอกขายพวกผู้ชายกันต่อ เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามาน้ำดื่มสำหรับผู้ชายกินแล้วหล่อหุ่นดีมีเสน่ห์สุดๆเลยค่ะ
กินแล้วหล่อหุ่นดีมีเสน่ห์จริงหรือเปล่าครับ
จริงสิคะดูที่ตาฉันสิไม่ขยิบเลย
อ๋อจริงด้วยครับงั้นผมเหมาเลยครับ
โอ้ยได้ยังไงอ่ะผมมาก่อนนะฮะ
ผมมาก่อนผมต้องเหมาสิครับ
เออไม่ต้องแย่งกันนะคะไม่ต้องแย่งเดี๋ยวฉันเอามาเพิ่มให้นะคะ
พวกคุณอย่าไปเชื่อนะคะน้ำเนี่ยมันก็แค่น้ำเปล่าไม่ได้วิเศษอะไรเลย
ใช่ดูฉันยังไม่หายพูดเนอเลยค่ะ
คุณอย่ามาพูดมั่วๆนะคะถ้าฉันโกหกตายฉันต้องขยิบแล้วสิ
ที่ตราเธอไม่ขยิบนะเพราะว่าเธอไปฉีดโบท็อกมายังไงอะ
หัวหน้า
หัวหน้าอย่ามาพูดมั่วนะคะ
ฉันมีหลักฐาน
ที่ฉันตาไม่ขยิบก็เพราะว่าฉันไปฉีดโบท็อกมา
ที่แท้ที่คุณตามไม่ขยิบเพราะคุณไปฉีดโบท็อกมานี่เอง
ไอ้คนลวงโลกเอาเงินของฉันคืนมานะ
โอ๊ยทำไมฉันซวยขนาดนี้เนี่ยเงินก็ไม่ได้ยังโดนไล่ออกอีก
ไม่เป็นไรนะคุณงั้นเดี๋ยวเราค่อยหางานใหม่ก็ได้ หมอฉีดโบท็อกเถื่อนทำให้หน้าคนไข้กระตุกไปทั้งหน้า ถูกรวบตัวแล้ววันนี้เฮ้ยคุณคุณ นี่ใช่คลินิกที่คุณไปหรือเปล่าอ่ะ
ใครมันจะไปซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนั้น เฮ้ย นี่มันไอหมอที่ฉีดโบท็อกให้ฉันนี่ อ๋อหน้าฉัน
ยายไหมหน้าคุณเป็นไรอ่ะ
อ๋อ